นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางตรวจราชการอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2567 เวลา 10:30 น.นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางด้วยรถยนต์โตโยต้าอัลพาร์ดทะเบียนขไข่งองู 4 สุราษฎร์ธานี ติดตามโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่ Cruise Terminal ณ แหลมนิคม ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นางมนพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคม นายชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมลงพื้นที่ นายกรัฐมนตรีรับฟังบรรยายสรุปโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่ จากนายกฤษเพชร ชัยช่วย อธิบดีกรมเจ้าท่า ซึ่งโครงการดังกล่าวจะเป็นการเปิดให้ภาคเอกชนร่วมลงทุน และเมื่อผ่านขั้นตอนต่างๆแล้ว คาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปี นับตั้งแต่ปี 2570 ถึง 2572 และเปิดให้บริการได้ในปี 2572 เพื่อเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำ และจะสามารถรองรับนักท่องเที่ยว 180,000 คนต่อปี รองรับเรือครูซ 120 เที่ยวเรือต่อปี นักท่องเที่ยวใช้จ่าย 5,000 บาทต่อคน ทั้งนี้ระหว่างรับฟังบรรยายสรุป นายกรัฐมนตรีกล่าวแนะนำให้ทำการเปิดดิวตี้ฟรี หลังจากที่ท่าเทียบเรือเสร็จเรียบร้อย เพื่อเป็นการบริการนักท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เกาะสมุย ทั้งภาคเกษตรและการท่องเที่ยว ทั้งนี้หากดูจากตัวเลขเรือสำราญที่เข้ามาตอนที่สูงสุดในปี 2561 อยู่ที่ประมาณ 74 ลำ ปีนี้ไตรมาสแรกครึ่งหนึ่งแล้ว อยากให้โครงการดังกล่าวเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในสิ้นปี 2567 และตั้งเป็น KPI เพื่อเป็นของขวัญให้กับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อมาเวลา 11:15 น.นายกรัฐมนตรีเดินทางเยี่ยมชมแปลงทุเรียนสาธิตที่สวนทุเรียนนายชัยณรงค์ทองสุข ตำบลหน้าเมือง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยตัวเกษตรกรสวนทุเรียนได้สะท้อนปัญหาเรื่องการสร้างถนน เรื่องไฟฟ้า สะพาน และอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะการสร้างถนนให้มีการเชื่อมโยง ซึ่งไม่ใช่เฉพาะชาวสวนได้ประโยชน์ แต่เป็นนักท่องเที่ยวที่จะได้ประโยชน์จากการทำถนนด้วย แต่เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้ โดยเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ และให้ความสำคัญกับเกษตรกรชาวสวนทุเรียน อะไรที่เป็นอุปสรรคเราจำเป็นต้องช่วยกันแก้ไขไปตามความถูกต้อง ตนอยากมาช่วยแก้ปัญหาจริงๆ ตัวเลข 1 ล้านล้านบาทเป็น1 ใน 3 ของงบประมาณ ฉะนั้นถ้าตนช่วยได้ตนก็จะช่วย ยืนยันตรงนี้ไม่ต้องห่วง ต่อมาเมื่อเวลา 13:15 น.นายกรัฐมนตรีตรวจติดตามแนวทางการแก้ปัญหาขยะในอำเภอเกาะสมุย ณ เตาเผาขยะสมุย ตำบลมะเร็ด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเทศบาลนครเกาะสมุยจัดทำโครงการจัดการขยะมูลฝอยตกค้างในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวหลัก พื้นที่เกาะสมุย พร้อมของงบประมาณ 239,767,000 บาท เพื่อเคลียร์ขยะที่ตกค้างอยู่ที่ 143,800 ตัน นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตนรับทราบปัญหา หากเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นในส่วนของขยะที่ตกค้าง ที่ต้องใช้งบประมาณกว่า 239 ล้านบาท ซึ่งต้องทำคู่ขนานกันไป ระหว่างมาตรการระยะสั้นและระยะยาว และต้องดูในระยะยาวเราจะแก้ปัญหาอย่างไร จากขยะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันตนเข้าใจว่าโรงเผาแห่งนี้สร้างมากว่า 20 ปีแล้ว ดังนั้นขีดความสามารถในการเผาก็จะลดน้อยลงไป ซึ่งต้องมีการทำใหม่ ดังนั้นในระยะยาวต้องมีการปรับปรุงโรงขยะแห่งนี้ ซึ่งจะนำไปใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ ก็จะสามารถช่วยให้มีความมั่นคงทางด้านพลังงานด้วย ดังนั้นจะขอดูในมาตรการระยะสั้นก่อน ตรงนี้รับไปดูแลให้ ซึ่งต้องพัฒนาตรงนี้ให้ได้ เอาเครื่องจักรใหม่เข้ามา รวมถึงปัญหาที่น่าเป็นห่วง หากการท่องเที่ยวเจริญมากขึ้น จะมีขยะมากกว่านี้ จึงต้องเร่งแก้ปัญหา เมื่อเวลา 13:45 น.นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เดินทางถึงเทศบาลนครเกาะสมุย ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเยี่ยมชมนิทรรศการสินค้าโอท็อป โดยมีประชาชนอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน มารอต้อนรับ พร้อมกับถือป้ายให้กำลังใจ โดยนายกรัฐมนตรีได้ร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับประชาชนที่มาต้อนรับอย่างเป็นกันเอง จากนั้นนายกรัฐมนตรีประชุมหารือบูรณาการจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมด้วย ทั้งนี้ได้มีการนำเสนอปัญหาผลกระทบของเกาะสมุย 3 ปัญหา คือปัญหาขยะ ปัญหาน้ำประปา และปัญหาคมนาคมในพื้นที่ โดยใน 2 ประเด็นที่จะขอรับการช่วยเหลือจากรัฐบาลคือปัญหาขยะ เนื่องจากปัจจุบันมีปัญหาขยะตกค้างจำนวนมากประมาณ 150,000 ตัน และเตาเผาขยะเดิมปัจจุบันใช้การไม่ได้ ซึ่งแนวทางการแก้ไขในระยะสั้นต้องเร่งขนขยะออกจากพื้นที่ โดยจะขอสนับสนุนงบประมาณในระยะยาว ให้มีการลงทุนสร้างเตาเผาขยะใหม่ที่มีประสิทธิภาพ ส่วนปัญหาน้ำประปา ปัจจุบันน้ำประปาไม่เพียงพอ ประกอบกับแหล่งน้ำต้นทุนมีจำนวนจำกัด ประชากรเพิ่มขึ้น ดังนั้นแนวทางการแก้ไขปัญหาคือซ่อมแซมโรงงานผลิตน้ำทะเลเป็นน้ำจืด โดยการขอสนับสนุนงบการลงทุนในระยะยาว เพื่อขยายท่อส่งน้ำประปาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงขอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาด้วย
เกาะซึ่งได้รับการ จัดลำดับที่เป็นเกาะที่มีความ popular หรือได้รับความนิยมสูงสุดของโลกเนี่ย top 20 ในทุกๆโพลที่มีการ จัดอันดับเมืองที่น่าท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่า พวกท่านให้ผมมาที่เนี่ยก็มาฟังปัญหา เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทำให้สมุยสามารถเดินทางไปถึงศักยภาพ ซึ่งเมื่อกี้ผมให้ทาง KPI ไปแล้วนะครับ ตัวชี้วัดไปกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาว่าสมุยต้องขยับขึ้นไป rank ใน top 10 นะครับ ในเกาะที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในโลกนะครับ จากระดับ top 20 นะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำกันหลายๆอย่างนะครับ เมื่อกี้ท่านก็ได้กรุณาบอกมาแล้วเอาปัญหาแรกเลยแล้วกันปัญหาขยะ ซึ่งเตาเผาขยะเองเนี่ยก็ได้สร้างกันมากว่า 20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมาก็มีความชำรุดไม่สามารถเผาขยะได้ทำให้เกิดปริมาณสะสมของขยะใน เกาะสมุยถึง 300,000 ตัน แล้วก็มีการบริหารจัดการเอาเข้าไป จัดการที่จังหวัดสุราษฎร์เองเนี่ยก็ประมาณ150,000 ตันนะครับก็ยังเหลือประมาณ 150,000 ตัน ซึ่งท่านก็บอกว่าขอให้ใช้งบกลางประมาณ 237 ล้าน เพื่อที่จะขนกลับไปแล้วทำลายนะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นทางเลือกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าผมรับทราบปัญหาแล้วก็รับปากว่าจะจัดการให้นะครับโดยขยะ 150,000 ตันนี่ก็ต้องถูกบริหารจัดการไปนะครับ จะด้วยวิธีการฝังหรือว่าขนออกไปก็ตามที การแก้ปัญหาระยะยาวก็ต้องมีการ ทำโรงเผาขยะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนี้เนี่ยได้ดำเนินงานมาไกลมากแล้ว แล้วก็สามารถเผาขยะได้วันละไม่ต่ำกว่าอย่างน้อย300 ตันต่อวันนะครับ ก็ต้องมีการจัดการระยะยาวตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วสมุยเนี่ย เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นเกาะ top 20 ของโลกก็จริงเนี่ย แต่ว่า คนส่วนมากรู้จักสมุยในแง่ของ ทะเลสวยหาดทรายสวยนะครับ รอยยิ้มที่เป็นมิตรภาพกับนักท่องเที่ยวทุกคน แต่ผมเชื่อว่ายังมี สิ่งดีงามที่ยังซ่อนเร้นอยู่ในเกาะสมุยเยอะมาก ไม่ว่าเป็นเชิงวัฒนธรรมนะครับ เชิงศาสนา หรือว่าอาหารการกิน ตรงนี้ผมก็ได้ขอร้องไปทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาท่องเที่ยว แล้วก็ท่านผู้ว่าททท.ว่าให้กันช่วยทำงานให้หนักขึ้นนะครับ แล้วเอาขุดเอาของที่นักท่องเที่ยวยังไม่เห็นเนี่ยออกมาโฆษณาให้เยอะขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวที่มาที่นี้เนี่ยไม่ใช่มาอยู่แค่ 2-3 วันให้มาอยู่ยาวขึ้น ให้มาซึมซาบวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องอาหารต่างๆ สิ่งที่ดีงามต่างๆของเกาะสมุยทำให้เขาอยู่ยาวขึ้น นะครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน